สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับช่องน้องจ๋าพารวยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกสูตรหวยยี่กีนะคะ เป็นสูตรที่ใช้ได้กับทุกเว็บเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรที่เราจะนำมาวันนี้เป็นสูตรปักสิบบนยี่กีนะคะ ส่วนผลหวยที่เรานำมาวันนี้ยึดผลหวยของเว็บตามใจเบ็ดนะคะเพื่อนๆ เป็นผลหวยงวดวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาล่าสุดนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่า สูตรปักสิบบนทำยังไง ปักสิบบนเราจะนำหลักหน่วยบนนับถอยหลังไปหกหลักนะคะ อ่า เอ่อ สักครู่นะคะเพื่อนๆ อ่า เราจะมาลบอันนี้ออกก่อนนะคะ อ่า หลักหน่วยบน คือตัวไหน หลักหน่วยบนก็คือเลขตัวนี้ สี่ อ่า สี่ตัวนี้คือหลักหน่วยบนนะคะ เราจะนำมา นับถอยหลังไปหกหลัก ค่ะ เรารอบที่ สามสิบเอ็ด ผลที่ออก ก็คือนี่นะคะ เราจะนำหลักหน่วยบนนับถอยหลังไปหกหลักนะคะ หลักหน่วยบนคือเลขสี่นะ ถอยหลังก็จะเป็น สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด อ่า สิบบนรอบที่ สามสิบสอง เลขสามเข้าค่ะ อ่า รอบที่ สามสิบสาม ถัดไปเราจะนำหลักหน่วยบนของรอบที่ สามสิบสอง มานะคะ ก็คือเลขห้า เราจะนับถอยหลังไปหกหลักเหมือนเดิม ก็เป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า อ่า สามเข้าค่ะเพื่อนๆ ต่อไปทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นำหก มานับถอยหลังนะคะ เป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่า รอบนี้หนึ่งเข้าค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆง่ายไหมคะ แทบไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยค่ะ สูตรนี้คิดได้ง่ายๆและรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ต่อไปหน่วยบนคือเลขเจ็ด เราจะนำมานับถอยหลังเป็น หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า สามเข้าค่ะ ต่อไปหกนับถอยหลังไปค่ะเป็นห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่า ศูนย์เข้าค่ะ ต่อไปศูนย์นับถอยหลังนะคะ ก็จะเป็น เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ อ่า สี่เข้าค่ะเพื่อนๆ รอบถัดไปเราจะนำสามมานับถอยหลังนะคะ เป็น สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด อ่า รอบนี้หลุดซะแล้วค่ะ หลุดไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งออกสี่นะคะ สี่ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ ต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะ นำสาม เอ้ย รอบใหม่แล้วนะคะ รอบนี้สี่ไม่เข้า นำห้ามานับถอยหลังนะคะ เป็นสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะคะ อ่า รอบนี้สี่เข้าค่ะ กลับมาเข้าแล้วนะคะ ถ้าหลุดรอบหนึ่งเนี่ยเราสามารถทบได้เลยนะคะ เข้าแน่นอนค่ะเพื่อนๆ รอบถัดไปนะคะ นำเก้ามานับถอยหลังค่ะ เป็นแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม อ่า เจ็ดเข้าค่ะ ต่อไปศูนย์ใช่ไหมคะ เราก็จะนำเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ อ่า หกเข้าค่ะ นี่ก็ เข้าเกือบทุกอันเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปรอบถัดไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เราลุ้นได้เลยค่ะ นำแปดเป็น เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง นี่นะคะเพื่อนๆ รอบถัดไปเราก็สามารถลุ้นได้เลยนะคะ นี่นะคะน้องจ๋านำมาทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด รอบหลุดแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ คือสูตรนี้มันง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลข แล้วก็รวดเร็วคิดง่ายค่ะ คิดได้ทุกคนค่ะ ไม่แบบถ้าใครแบบสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามน้องจ๋าไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะคะ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ น้องจ๋าแปะลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะ เข้ากลุ่มฟรีทุกคนนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้น้องจ๋าขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากให้น้องจ๋าทำคลิปแบบไหน หรืออยากให้น้องจ๋านำสูตรอะไรที่เพื่อนๆถนัด ที่จะเล่นมาสอนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ น้องจ๋าไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ